มาดู มะละกอออกดอกยาวๆแบบนี้ทุกท่านคิดว่าเป็นอย่างไรครับ มะละกอถ้าเราปลูกไว้เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับออกดอกเต็มไปหมดเลยและดอกก็ก้านยาว แบบนี้นะครับไม่ติดผลแน่นอนดูสิครับ ต้นนี้นะครับเป็นทั้งต้นเลยด้านบนก็กำลังออกดอกเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย แบบนี้นะครับต้นมะละกอแบบนี้ จะเป็นต้นมะละกอตัวผู้นะครับ วิธีการแก้ต้นมะละกอตัวผู้ที่ออกดอกแบบนี้นะครับ แถวบ้านผมนะครับเขาทำแบบนี้เราจะทำการตัดนะครับตัดออกเลยนะครับเนี่ยตัดออกนะครับตัดออกให้หมด ดอกของต้นมะละกอแบบนี้ไม่มีประโยชน์แล้วครับ เราปล่อยทิ้งไว้นะครับต้นมะละกอต้นนี้ก็ไม่ติดดอกและไม่ออกผลเลยนะครับจะออกแต่ดอกแบบนี้ตลอดไปนะครับเนี่ยนี่ครับ เราจะต้องกำจัดออกให้หมด เนี่ยไม่มีประโยชน์เห็นไหมครับ ออกมาทำไมแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย แสดงว่าต้นมะละกอต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์ตัวผู้ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเล็มดอกหรือว่าตัดดอกออกให้หมดนะครับ และเมื่อเราตัดดอกออกหมดแล้วนะครับ เราจะแก้ปัญหาต้นมะละกอตัวผู้ต้นนี้ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะมาแนะนำสวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับมีเคล็ดลับดีๆครับในการแก้ปัญหาต้นมะละกอตัวผู้ที่เราปลูกแล้วออกแต่ดอกอย่างเดียวไม่ติดผลง่ายๆผมมาแนะนำนะครับวิธีการใช้ไม้แหลม เราจะเสียมให้แหลมแบบนี้เลยนะครับนี่ ไม้แหลมนะครับแก้ปัญหานะครับต้นมะละกอที่เราปลูกแล้วเป็นสายพันธุ์ตัวผู้ได้ดีมากมาดูกัน ต้นมะละกอตัวนี้นะครับกำลังเล็กๆแบบนี้เราแก้ปัญหาได้เลยนะครับไม่ต้องรอ เราจะนำไม้แหลม นี่ครับที่เราเตรียมไว้นะครับมาทำการเสียบ เข้าไปกลางต้นมะละกอเลยและดันให้ทะลุอีกฝั่ง นะครับดันเข้าไปเลยครับให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ทะลุเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามีไม้แหลมอีกอัน เราก็ใช้ไม้แหลมอีกอันนี่ครับ ไขว้กันนะครับ นี่ครับเจาะเข้าไปเลยนะครับที่ต้นมะละกอ ดันไขว้กันนะครับ นี่ครับทะลุอีกฝั่งแล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเกะกะนี่ครับ ยาวๆแบบนี้ไม้ที่ออกมานะครับเกะกะเราก็ทำการตัด นี่ครับตัดเลยนะครับ นี่ วิธีนี้นะครับเป็นการนะครับแก้ปัญหาต้นมะละกอที่เป็นสายพันธุ์ตัวผู้แบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือสายพันธุ์ตัวผู้นะครับ ออกแต่ดอกอย่างเดียวนะครับนี่ก้านยาวๆแบบนี้เป็นต้นมะละกอตัวผู้แน่นอนนะครับ การแก้ปัญหาง่ายๆคือเราจะนำไม้แหลมมาเสียบนะครับ กลางต้นมะละกอนะครับใครจะเสียบหนึ่งอันสองอันสามอันก็ได้หมดนะครับ นี่ครับเสียบไว้แบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าต้นมะละกอตัวผู้ที่เราทำการ แทงไม้แหลมเข้าไปนะครับจะตายนะครับไม่ต้องกลัวว่าต้นมะละกอจะตายนะครับทำแบบนี้ได้เลยนะครับแก้ปัญหาต้นมะละกอตัวผู้นะครับอีกไม่นานนะครับ ต้นมะละกอตัวผู้ต้นนี้นะครับ ก็จะออกดอกใหม่นะครับนะเมื่อโตขึ้นไปแล้วนะครับนะจะออกดอกใหม่และจะติดผลไม่ใช่ออกดอกแบบนี้นะครับ เนี่ย ดอกแบบนี้นะครับเป็นต้นมะละกอตัวผู้ต่อไปนะครับจะไม่ออกดอกแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะครับจะออกดอกแบบใหม่นะครับซึ่งเป็นดอกที่มีลูกนั่นเองนะครับและถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและผมว่าทุกท่านนะครับจะนะครับนะใช้วิธีนี้แก้ปัญหาต้นมะละกอตัวผู้นะครับ นี่ทำแบบนี้ได้ผลดีแน่นอนนะครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับดอกแบบนี้ไม่มีประโยชน์ เรากำจัดออกได้ด้วยไม้แหลมแบบนี้เลยครับ